พวงมาลัยของเขาค่ะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยกับโทรศัพท์ รับสายวางสายขณะขับรถได้ พูดแบบ speakerphone ได้นะคะ ไม่รบกวนนะคะ เวลาขณะขับรถนั่นเองนะคะ โหมดต่างๆนะคะ ควบคุมหน้าจอได้เลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นจอ touch screen นะคะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ให้เล่นกันแบบสนุกๆเลย อันนี้ค่ะ มีแบบการลื่นไถลด้วยนะคะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ left right ได้เลย เบาะของเขาค่ะจะเป็นเบาะพรม เบาะพรมนะคะ นุ่มๆ เย็นๆ นั่งสบายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอกกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเราลงแม็กใหม่ ยางใหม่ๆ ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ทุกคนสำหรับรถสี่ประตู Attrage คันนี้นะคะ ก็จะมีห้องสัมภาระนะคะ กว้างกำลังดี ฮัลโหลทุกคนขอพาดูรถค่ายมิตซูอีกคันนะคะ โอ้โห มาเยอะรีวิวแทบไม่ทันเลย เพื่อนๆที่กดกระดิ่งไว้แล้วเป็นไงบ้าง แจ้งเตือนปุ๊บรีบมาดูกันนะนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ subscribe subscribe ไว้เลยนะคะ เชื่อพลอยที่นี่คือมีรถคุณภาพดีๆพรีเมียมให้ดูกันคุ้มๆเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายด้วยนะคะ เอาล่ะ มาดูกันเลยคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Attrage จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เครื่องพันสองรถเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยของเขาค่ะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยกับโทรศัพท์ รับสายวางสายขณะขับรถได้ พูดแบบ speakerphone ได้นะคะ ไม่รบกวนนะคะ เวลาขณะขับรถนั่นเองนะคะ โหมดต่างๆนะคะ ควบคุมหน้าจอได้เลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นจอ touch screen นะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ให้เล่นกันแบบสนุกๆเลย นี่ค่ะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ช่องแอร์ด้านบนตรงนี้ตรงกลางจะเป็นแนวนอน ด้านข้างนะคะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปรับได้ตามทิศทางที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ นี่คันนี้ค่ะ มีแบบการลื่นไถลด้วยนะคะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ left right ได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ จะบอกว่าเรามีเรามีทุกอย่างครบในเก๊ะให้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ พร้อมส่งมอบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น book service นะคะลายหน้าเล่มสำเนาหน้าเล่มทุกอย่างภาษีพรบติดไว้ให้หมดแล้วนะคะ นี่รถพร้อมมาก เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ <laughs> โอเค มาดูกันต่อค่ะ เก๊ะใส่ของที่วางแก้วนะคะ แล้วก็รถเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนทุกอย่างคือพร้อมแล้วนะคะทำความสะอาดไว้ให้หมดแล้วแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านบนล่ะ มาดูกันนะคะ เรามีไฟกลางเก๋งนะคะ เรามีม่านบังแดดนะคะนี่ ให้ดูนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะเจอน้องพลอยตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะที่รีวิวอยู่ก็จะเป็น Attrage จี แอล เอ็กซ์ เครื่องพันสอง เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใหม่กริบทุกจุดนะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เอาล่ะสำหรับใครที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป จะบอกว่าออกคันนี้คนเดียวได้สบายสบายเลยนะ คันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะคะ ห้ พันแปดร้อยสี่สิบสอง ได้ถึงสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ หรือเพื่อนๆที่อยากจบสดก็ได้นะคะ ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เบาะของเขาค่ะจะเป็นเบาะพรม เบาะพรมนะคะ นุ่มๆ เย็นๆ นั่งสบายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอกกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราลงแม็กใหม่ ยางใหม่ๆ ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ทุกคน ไฟหน้าของเขานะคะ ใส่กิ้งนะคะ มีไฟ แอล อี ดี นะคะ มาให้ล้อมกรอบไฟตัดหมอกไว้ให้ด้วยนะคะ เพิ่มมิติแห่งความสปอร์ตนะ กระจังหน้าเขาจะเดินลายเส้นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความเข้มให้ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะที่ห้องผู้โดยสารค่ะ นี่นะคะ จะมีที่พักแขนให้นะคะ ไม่ใช้ก็ปรับขึ้นได้เลยนะคะ แถมยังมีที่วางแก้วให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ เอาล่ะนะคะสำหรับห้องสัมภาระล่ะ ขอดูกันหน่อยนะ ขอดูห้องสัมภาระหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ห้องสัมภาระมาดูกันนะคะสำหรับรถสี่ประตู Attrage คันนี้นะคะ ก็จะมีห้องสัมภาระนะคะ กว้างกำลังดี ใหม่เทอะทะจนเกินไปนะคะ ด้านล่างก็จะมีแผ่นกระดานมีพรมให้ เดี๋ยวเราใส่ยางอะไหล่กับอุปกรณ์ เอส โอ เอส ไปให้ อุปกรณ์แม่แรงไปให้นะจ๊ะ อันนี้ไหนๆก็เปิดดูแล้วนะคะ อย่าให้เจอความว่างเปล่านะ ให้ดูว่ารถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำต้องสภาพนี้ สนิมไม่มีนะจ๊ะ นี่ตรงนี้มีอุปกรณ์แม่แรงอยู่ตรงนี้ให้หนึ่งที่นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราใส่ยางอะไหล่ให้ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีใบ checklist นะคะ ที่จะช่วยให้ลูกค้านะคะ ได้อุปกรณ์ทุกอย่างครบติดรถ ไฟทุกดวงต้องติดทุกอย่างต้องใช้งานได้ตามปกตินะคะ น็อตเดิมๆ นี่ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ เปิดใจนะคะกับ พี เอส Auto ได้นะคะ รถคุณภาพดีๆนะคะพลอยให้ดูกันทุกจุดแบบนี้แล้วทุกคนนะคะ ยังไงอยู่ด้วยกันนะคะ ออกรถกับ พี เอส Auto นะคะ ใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้คือแทบจะแกะไม่ออกเลยทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าทุกจุดนะคะที่จะพลอยให้ดูที่พลอยจะให้ดูได้นะคะ เป็นทุกจุดที่ทุกคนสามารถดูว่ารถนี่คือสวยกริบจริงๆนะคะ นี่ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมบอกได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย รายได้ หมื่นสองพัน ก็ออกแล้วนะจ๊ะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะกับ Attrage อีกหนึ่งคันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยค่ะ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ แจ้งเตือนปุ๊บแล้วมาดูรถกันค่ะ ขอบคุณค่ะ